สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของมีดครับ วันนี้เราเจาะมาที่ ประเด็น ของยี่ห้อ Emerson นะครับ เล่มนี้เนี่ยจะเป็น CQC 8K นะครับ ส่วนเล่มนี้จะเป็น CQC 7 BW นะครับ เป็นคนละรุ่นกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเอามาเปรียบเทียบให้ชมนะครับ ระหว่าง อันนี้ของแท้นะครับ กับอันนี้ ของเทียบนะครับ หรือว่าของสำเนานะครับ วันนี้เราจะมา วิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของทั้งสอง ว่าสามารถใช้งาน ได้เหมือนกันไหม ลักษณะวัสดุเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาเปรียบเทียบกันด้านนอกก่อนเนาะ โดยทางศักยภาพกันก่อนนะครับ ของแท้นี่จะ ดูใกล้ๆแล้วจะรู้เลยนะ ลองกลับอีกด้านนะครับ ตัวคลิปเหน็บนะครับ ตัวนี้คลิปเหน็บยังไม่ได้กลับด้านนะครับ อันนี้คลิปเหน็บสำหรับคนที่ถนัด จับแบบ forward นะครับ ลักษณะของน็อตนะครับ ลักษณะของวัสดุที่ใช้นะครับ ลองเปิดใบมีดนะครับ ของแท้จะเปิดใบมีดได้ค่อนข้างจะนุ่มนวลกว่าเยอะครับ ของเทียบหรือของสำเนาเนี่ยเปิดใบมีดได้ค่อนข้างหนืดนิดนึงนะครับ ด้านบนของใบมีดนะครับ ของสำเนาจะเห็นถึงความหยาบของกระบวนการในการผลิตนะครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับ ความเนียนของเนื้อวัสดุนะครับ ความเนียบของการสกรีนลงบน ตัวใบมีดนะครับ ตัวเนื้อวัสดุเนี่ยอยากจะให้ท่านได้เห็นชัดๆใกล้ๆนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ราคามันต่างกันถึง 3 เท่านะครับ อันนี้ก็เกือบ 2,000 นะครับตัวนี้นี่ราคาอยู่ไม่เกิน 500 นะครับ ลองอีกด้านหนึ่งนะครับ Kershaw Emerson หรือ Emerson เนี่ยถ้าเป็นของแท้เนี่ยด้านหนึ่งจะเป็นเรียบนะครับ แต่ของสำเนาเนี่ยจะปาดทันโตะขึ้นใบมาเป็นเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ ส่วนตัวเวฟเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ด้านขวาไม่มีระบุอะไรไว้นะครับ คลิปเหน็บนะครับ เปรียบเทียบคลิปเหน็บนะครับ อันนี้เป็นคลิปเหน็บรุ่นใหม่กว่าเนาะก็จะมีรูปสัญลักษณ์หัวกะโหลกอยู่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ ลองดูวัสดุด้านในกันดูนะครับ วัสดุโครงสร้างด้านในนะครับ ซึ่งเป็นสแตนเลสแต่ว่าอันนี้เป็นสแตนเลสรมดำนะครับ มีความบางกว่าของก๊อปนะหรือของสำเนานะครับของแท้นะครับ มีความบางกว่า อันนี้ของสำเนาทำดีกว่านะครับ ดูแข็งแรงกว่านะ ทีนี้ลองการใช้งานกันดูบ้างนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ของแท้เมื่อเวลาเรา เหน็บกับขอบกางเกงนะครับ ตัวเวฟนะครับ เกี่ยวขอบกางเกงนะครับ เราสามารถที่จะเปิดใบขึ้นมาได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เปิดใบได้ขึ้นได้ง่ายครับ เก็บใบมีด เปิดใบมีดได้เนียนนะครับ เปิดใบได้ง่ายนะครับ ทีนี้ลองมาลองของสำเนาดูบ้างนะครับ ของสำเนาลองเปิดมีดดูนะครับ จะรู้สึกถึงความขัดนะครับ ในตัวของมันเองนะครับ จะไม่ค่อยเรียบราบรื่นเท่าไหร่นะครับ ไหนลองเปิดมีดนะครับ ลองเปิดมีดแบบเวฟดูนะครับ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ เกณฑ์ใช้ได้ กระตุกออกมาก็สามารถที่จะ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ตอนปิดใบมีดก็ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับ เหมือนของแท้นะครับ ของแท้เนี่ยเขาจะ เปิดมีดได้เนียนกว่านะครับ เก็บมีดได้เนียนกว่า ครับ ส่วนของสำเนาเนี่ยจะเปิดมีด ค่อนข้างฝืดนิดนึงนะแต่ก็ใช้งานได้นะครับ ไม่ถือว่า น่าเกลียดมากนักนะครับ เปิดเวฟได้เหมือนกันนะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน แนะนำกันนะครับสำหรับท่านที่ จะหามีดทั้ง ของแท้และของสำเนานะครับ ของแท้เนี่ยทางร้านเรานำมาจำหน่ายกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะสั่งได้ทาง NEORNEE Tactical นะครับ ส่วนสำเนาเนี่ยเราก็มีมาจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ในราคาประหยัดนะครับ ซึ่งถ้าดู รวมๆแล้วนะครับ สำหรับท่านที่งบ ไม่เยอะนักนะครับ แต่ว่าอยากได้ระบบการเปิดใบมีดแบบเวฟนะครับ เสียบกระเป๋ากางเกงนะครับ เกี่ยวกระเป๋ากางเกงขึ้นนะครับ เปิดใบมีดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถือแบบ forward หรือถือแบบ reverse นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถกลับด้านคลิปได้นะ กลับด้านคลิปมาไว้ด้านนี้ได้นะครับทำให้เหมือนของแท้นะครับ สำหรับท่านที่จับ reverse นะครับ เพราะว่าท่านต้องเสียบอันนี้ไว้ด้านหน้านะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้เหมือนกันนะครับ เนื้องานอยู่ในเกณฑ์ ใช้ได้ นะครับ ถ้าท่านหามีดสักเล่มหนึ่งนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้งานนะ เน้นนะครับว่าเน้นเอาไว้ใช้งานในราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ สามารถตอบสนองความต้องการได้นะครับ เปิดเวฟได้ครับ ทำงานได้อย่างคล่องตัวนะครับ ใกล้เคียงกับของจริงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพที่แตกต่างกันเนี่ยอาจจะขึ้นมาจากกระบวนการในการผลิตนะครับ ซึ่งถ้านำมาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพอาจจะใกล้เคียงกันใช้คำว่าอาจจะนะ จะให้เหมือนของแท้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ตอบคำถามพี่ๆนะครับ ที่ถามกันมาหลังไมค์นะครับว่าระหว่างของแท้กับของสำเนาแตกต่างกันตรงไหนนะครับใช้งานดีพอๆกันไหมวันนี้มีทางเลือกให้กับพี่ๆ2ทางนะครับสำหรับท่านที่ต้องการของแท้นะครับ ใช้งานเนียนๆมือนะครับ มีงบประมาณอยู่บ้างพอสมควรก็แนะนำของแท้ครับ สำหรับท่านที่งบประมาณจำกัดนะครับ แต่อยากได้คุณสมบัติของเวฟนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อแบบสำเนาได้ ซึ่งทางร้านเรามีจำหน่ายทั้ง2รูปแบบนะครับ ติดต่อได้ทาง NEORNEE Tactical ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ